เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้โฉมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้โฉมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโอ้แม่คนสวยน้องคนงามจะพูดดีอยากให้เจ้านั้นแดนมองมาทางนี้อ้ายก็สัญญาจะดูแลเป็นอย่างดีจะบ่มีแพ้มาเบียดให้เจ้าเป็นมเหสีเจ้าบ่ต้องสนบ่ต้องวนบ่ต้องคิดคำว่าเจ้าสู่ตัวอ้ายนี่บ่เคยคิดอ้ายเป็นคนงานมักฟังเพลงเพื่อชีวิตตัวอ้ายนี่บ่เคยสนบ่เคยวนถึงเสพติดคำว่าเจ้าสู้ยกให้มวยเลยน้องบ่มีดอกคนอื่นในใจไม่เพียงน้องให้เจ้าไปที่หนึ่งบ่ต้องอยากเป็นที่สองถ้าตัวน้องนะบ่เสือก็ให้เจ้าเข้ามาลองบ่แม่นยากุซ่าบ่แม่นดอกเก่งมาเฟียแต่เด็กน้อยแต่บ้านเขามาเกินในว่าเฮียอายุเพียงสิบห้าอย่าได้เจ้ามาเป็นเมียบ่เข้าเทคบ่เข้าบ้าบ่เคยกินแม้แต่เบียร์เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้โฉมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้โฉมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโอ้ย
เฮ้ยแก เจอพี่เติ้ลบ้างปะ
อืมก็ตั้งแต่วันนั้นที่ไปดูควายกันนะก็ไม่เจอนะ
อืมอ๋อเรากินข้าวกันด้วยกันนี่ตอนนั้นอะ
เออเออใช่แต่ก็ไม่ได้เจอกันเลยอ่ะเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดี
ดอกไม้สวยๆก็ต้องคู่กับคนสวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ไม่ใช่ของน้องนะครับ นี่ครับ
ฉันได้จ้า นะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
เจ้าเหงาให้ไปหาเจ้าได้บอกคืนนี้ถึงมันจะเป็นเพียงฝันก็ยกให้เจ้าเป็นราชินีทำงานในทุกๆวันก็เพื่อเจ้านั้นเด้อแม่คนดีเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้โฉมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้โฉมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย
อ่าอ่าเอาที่คน ไปไปพี่ต้นหน่อย
เอ้ยมันมีแต่ขี้ควายไม่ใช่ขี้คน
คิดถึงคิดถึงแบบคิดถึงความรักด้วย
ฟิล
ฟิลคิดถึงแฟนคิดถึงแฟน สองสามคนที่เราคบสองเดือนที่แล้ว
ธรรมชาติอีก
เฮ้ยไอ้ต้น
ดอกไม้สวยๆก็ต้องคู่กับคนสวยๆนะครับ ไม่ใช่เธอจ้ะนี่ครับ
ฉันจ้ะ
มึงลืมบท
มึงลืมบท
เฮ้ยแกเจอพี่เติ้ลบ้างปะ
ก็ตั้งแต่วันนั้นที่เราไปเดินดู ท้องนาโอ้ยขอโทษท้องนา
เป็นที่สองถ้าตัวน้องนะบ่เสื้อก็ให้เจ้าเข้ามาลองบ่แม่นยากุซ่าบ่แม่นดอกเก่งมาฟรี มาเป็นเมียบ่เขาเทคบ่เขาบ้าบ่เคยกินแม้แต่เบียร์เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นหักจริงอยากได้โสมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย